สวัสดีครับ วิวเขาสวยๆนะ เอ่อแปลงนี้บ้านสวนสวยวิวเขานะ ลูกค้ากำลังจะปลูกบ้านแล้ว นะวิวภูเขามีหมอก นะแล้วก็แปลงนี้คุณน้อยเพิ่งจะโอนไป สวยๆนะติดบายพาสนะบายพาสก็วิ่งไกลๆนี่เอง แปลงนี้ยังเหลือนะครับ หนึ่งไร่แปลงนี้พิเศษนะสามพันเก้านะ มีคนสนใจอยู่นะต้องรีบด่วนนะ แปลงนี้สามร้อยวาสี่พันเก้าคู่กันเลย นะใครอยากได้ราคาถูกก็รีบมาจับจอง บรรยากาศทั่วไปสวยๆ วันนี้แดดไม่มีนะ โอเพ บรรยากาศดีมากเลยอากาศดี ลมมาเรื่อยๆ ภูเขานี่มีหมอกนานๆจะมีหมอกสักทีนะ สวัสดีครับ